ยมันไม่ให้เลย
น้ำท่วมสวนยาง
สวนยางมันไม่ให้
แล้วเขาให้ทำไงครับให้ถ่ายรูปใช่ไหม
ให้ถ่ายรูปให้ทำบัตรทำอะไรไปหมดเลยเสร็จแล้วมันไม่ให้
อืม
สักบาทหนึ่งแล้วพี่ลูกจ้างกินอะไรอ่ะ
อืม อืม
ไม่ได้เลยเนาะ
เดือดร้อนเลยใช่ไหมฮะ
เดือดร้อนเลย
อ๋อ
ยางก็มันบอกว่าให้ยางตายก่อน
ให้ยางตายก่อนด้วย
ต่อมันให้ยางตายก่อนต่อให้
คือ เดือดร้อนก็ยังไม่ได้ต้องให้ตายอีก
ใช่ต้องให้ตายอีก
อ๋อ
น้องคิดดูไอ้ยาเลย
นะเดือดร้อนนะ
นั่นแหละบ้านเมืองบ้านเมืองแต่นายกนู้นเที่ยวเฮ ใช่ไหม
<laughs>
หนักน้องเอ้ยหนัก
หนักหนักนะหนักนะ โอเคครับผมนะขออนุญาตเอาเรื่องนี้ไปตีแผ่ลงในคลิปเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ เอาได้เลยน้องเอาไปเลย
คุณพี่ชื่ออะไรคุณชื่อเล่นกันนะ
พี่จันค่ะ
พี่จันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับข้อมูลครับ
จัน ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมนะสุราษฎร์บอกแล้วว่ามีเรื่องเยอะแยะนะ
เยอะแยะเลยเนาะ
บางคนก็บอกว่าไม่เชื่อไม่มีสุราษฎร์เราไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้น
เยอะแยะเลยแล้วมันไอ้ผู้ใหญ่บอกว่าทำไมน้ำท่วมไม่ไปแจกให้ไปถ่ายรูปแล้วให้ไปถ่ายรูปแล้วไปทำนั้นแบบเขาให้แบบฟอร์มแบบอะไรมาแล้วน้ำท่วมเขาไม่ให้ให้ยางตายก่อนต่อได้
อ๋อ ต้องยาตายนะสุดท้ายแล้วก็คือไม่ใช่เดือดร้อนธรรมดานะต้องให้แบบเกิดความเสียหายอีกด้วยเราป้องกันก็ไม่ได้
ใช่
นั่นแหละครับนะสำหรับคนที่มีสวนอะไรนี่ก็ต้องคิดหนักๆเลยนะครับผมนะ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับ
ค่ะค่ะค่ะ